โอ้ยมือเดียวเท่านั้นเนี่ยหนึ่งมือเดียวเลยเนี่ยตัวน่ะ
พอไปเลยถึงไปไป
เราต้องค้ำสองล้อไหมครับ
ล้อเดียวก็พอแล้วครับล้อ เอาเอาเอาวะ
นั่นคืออะไร
น่าจะเป็น น้ำ น้ำไม้น้ำไม้ของมันเหรอ ไกลๆปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนนิดนึง
ฮัลโหล
ท่านนายกบสี่ครับ
บ้าง
ครับ ขอขอขอ
คนเดียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว